สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน สบายดีเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวเนาะ มื้อนี้เนาะค่ะ Nokpednam กสิพาทุกๆคนน่ะมานั่งรถไฟเลาะเบิงสองฝั่งทางเนาะค่ะ ที่เพิ่นเฮ็ดทางรถไฟความเร็วสูง ที่อยู่ในเขตของจังหวัดนครราชสีมาเนาะค่ะเนาะ เฮามาเริ่มต้นวังนี้กันเลยเนาะค่ะ คลองไผ่เนาะ แล้วเฮาก็สิตรงดิ่งไปโคราชเนาะค่ะเนาะ รถไฟขบวนนี้เนาะค่ะพี่น้องเป็นขาเข้าโคราชเนาะค่ะ ไปสิ้นสุดที่อุบลราชธานีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งสองฝั่งทางเนาะค่ะ เพิ่นมีการเฮ็ดทางรถไฟความเร็วสูงเนาะค่ะพี่น้อง ด้วยอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเนาะค่ะ สองฝั่งทางเนาะที่อยู่ในช่วงนี้นะ เพิ่นวางเต็มไปเบิดแล้วเด้ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็การปรับหน้าดินของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง พอมาฮอดมื้อนี้เนาะ เพิ่นปรับหน้าดินน่ะมาได้ยาวไกลอีหลีเด้อค่ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงของความเร็วสูงเนาะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งเพิ่นปรับหน้าดินเนาะค่ะ มามื้อนี้เนาะ เบิ่งแหน่เพิ่นไอ้เริ่มเอาเริ่มเอาหินกรวดน่ะ หินน้อยๆขาวๆน่ะนะ มาวางไว้ไอ้หน้าดินแล้วเด้ เป็นสเต็ปหนึ่งไปแล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าช่วงแรกๆเพิ่นก็มาบุกเบิก ถางป่าถางหยังนั่นล่ะ พอมามื้อนี้เนาะค่ะ มามื้อนี้นะเพิ่นเริ่มเอาหินกรวดมาโรยหน้าดินแล้วเด้อค่ะ ก็สิสังเกตเห็นเนาะค่ะว่าเป็นทางสีขาวๆแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นมอเตอร์เวย์เด้อค่ะ รถไฟสิลอดใต้มอเตอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้จากคลองไผ่มาลาดบัวขาวเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็สิไปสีคิ้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะเฮาสิไปสิ้นสุดอยู่ที่อำเภอสีคิ้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่เนาะค่ะ อยู่ช่วงของลาดบัวขาวเนาะค่ะ เพิ่นมีการเอาอุปกรณ์นะมาวางไว้เต็มแล้วเด้อค่ะนี่เด้อ เตรียมพร้อมในการทำทางรถไฟความเร็วสูงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สองฝั่งทางของเส้นนี้นะเต็มไปด้วยอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออีหลีเนาะค่ะช่วงนี้เนาะ คลองไผ่ลาดบัวขาวสีคิ้วเด้อค่ะ ที่เห็นอยู่ในคลิปนี้เนาะค่ะ เป็นสถานีย่อยเนาะค่ะ สถานีเล็กๆเนาะค่ะพี่น้อง หลายๆคนก็อาจสิบ่รู้จักดอก เพราะว่าเป็นสถานีของตำบลเนาะค่ะเนาะ ออกจากลาดบัวขาวเราก็สิไปสีคิ้วเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นปรับหน้าดินเนาะค่ะ สำหรับเฮ็ดทางรถไฟความเร็วสูงเนาะค่ะเนาะเนาะ นั่นนะ มาฝั่งนี้ก็สิเป็นของทางรถไฟความเร็วสูงเด้อค่ะพี่น้อง ที่เห็นสีขาวๆนั่นเนาะค่ะ เขาเริ่มสู่สเต็ปแรกแล้วเด้อค่ะ ด้วยการเอาหินกรวดมาโรยหน้าดินแล้วเนาะค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดคืบหน้ามาได้หลายเติบแล้วเนาะค่ะสำหรับเส้นทางนี้เนาะค่ะเนาะ นี่นะที่เห็นอยู่นี่นะเนาะ เริ่มเข้าสู่ถนนหนทางดีขึ้นแล้วเนาะ ถ้าเป็นภาษาบ้านนอกเฮาก็ดีขึ้นแล้วเนาะค่ะ ดีขึ้นมาหลายแฮงแล้วนั่นนะ เพิ่นก็ปรับหน้าดินแบบนี้นะมาตลอดแนวทาง จนฮอดไอ้อำเภอสีคิ้วแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเฮาเบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับเส้นทางนี้เนาะค่ะเนาะ ซึ่งก็ต่อเนื่องมาจากคลิปที่ผ่านมาบ่หนึ่งนั่นเนาะค่ะ ที่ว่านกเป็ดน้ำพาไปเบิ่งเพิ่นเจาะอุโมงค์นั่นเนาะค่ะ ที่อยู่ช่วงคลองขนานจิตนั่นเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต่อเนื่องมาจากคลิปนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่นะ เพิ่นเอาหินกรวดมาโรยหน้าแล้วเด้อค่ะเด้อ ที่เห็นเป็นขาวๆนั่นเนาะค่ะเนาะ เป็นตลอดเส้นทางแนวทางแล้วเนาะค่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นความสำเร็จขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับงานโยธาช่วงนี้เนาะค่ะ ช่วงคลองไผ่แล้วก็มาสีคิ้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิทยอยพามาถ่ายคลิปเบิ่งทุกช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อาจสิผ่านไปหนึ่งเดือนเดี๋ยวก็สิพามาเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะค่ะว่าจากมื้อนั้นมาฮอดมื้อนี้นะเพิ่นเฮ็ดมาได้ไกลส่ำใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หนึ่งเดือนเดี๋ยวก็สิพามานั่งรถไฟเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิเห็นการเปลี่ยนแปลงไปทุกช่วงเวลาเนาะค่ะเนาะ จากคลิปก่อนๆนู้นนะจากเดือนที่แล้วนะช่วงนี้นะเพิ่นยังเอยังเอารถแมคโครยังเอารถสิบล้อนะมาขนดินขนหยังอยู่เนาะค่ะเนาะที่เห็นน่ะเนาะพอมามื้อนี้นะเพิ่นก็เริ่มเฮ็ดดีขึ้นแล้วเนาะค่ะเริ่มเอาหินกรวดมาโรยหน้าดินแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะที่เห็นอยู่นั่นเนาะสำหรับทางรถไฟความเร็วสูงกับทางรถไฟทางคู่เนาะค่ะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดมาคู่กันเด้อค่ะแต่ว่าเพิ่นสิแบ่งช่วงกันจั่งใดนี่ก็ต้องรอเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะค่ะว่าไอ้ทางการรถไฟน่ะเพิ่นสิแบ่งช่วงกันจั่งใดอันใดเป็นของความเร็วสูงอันใดเป็นของทางคู่เนาะค่ะเดี๋ยวเพิ่นก็สิแบ่งช่วงกันจั่งใดน่ะเดี๋ยวเฮาก็ค่อยๆมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะแต่ที่เห็นอยู่ไกลๆของเฮานะที่เป็นทางอยู่นั่นนะคือเป็นของความเร็วสูงเนาะค่ะเนาะทางคู่ก็น่าสิคู่กันกับกับรถไฟเส้นนี้แหละเนาะค่ะก็สิแยกคู่กันอยู่ตรงนี้แหละเนาะเดี๋ยวก็ถามมาเบิ่งช่วงต่อๆไปเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวก็สิพามาอัปเดตเบิ่งสิพามานั่งเบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งความเจริญเติบโตของภาคอีสานเนาะค่ะพี่น้องใครจะรู้ว่าอีสานเนาะพัฒนามายาวไกลปานนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮาสิมีความเร็วสูงใส่เฮาสิมีทางคู่ใส่มาพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะนี่นะบ่ว่าสิเป็นรถเครนบ่ว่าสิเป็นแมคโครเนาะค่ะอุปกรณ์การก่อสร้างเนาะสำหรับการเฮ็ดทางรถไฟความเร็วสูงนี่เพิ่นก็พร้อมเนาะค่ะพี่น้องเนาะเตรียมพร้อมเต็มที่นะคะสำหรับเส้นทางสายอีสานเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ก็ใกล้สิช่วงเอ้ยใกล้สิถึงช่วงสีคิ้วแล้วเนาะค่ะเนาะนี่นะช่วงนี้เพิ่นก็สิมีทางเบี่ยงทางรถไฟของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็สิบ่ได้พามายาวไกลเนาะค่ะพี่น้องเฮาสิฮอดแค่สีคิ้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะพามาเบิ่งเพิ่นปรับหน้าดินเฮ็ดทางรถไฟความเร็วสูงเนาะค่ะพี่น้องก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจเนาะค่ะพี่น้องที่รัฐบาลเพิ่นก่อสร้างให้เนาะค่ะสำหรับเส้นทางสายอีสานเนาะค่ะเฮาก็สิเฮ็ดเส้นทางนี้ไปจนกว่าสิฮอดเอ่อเมืองจีนเมืองลาวพู้นล่ะนะค่ะนี่เนาะนี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของฝั่งทางเนาะค่ะเพิ่นก็เริ่มมีการเอาอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะมาวางไว้เนาะค่ะเนาะ ที่เห็นไกลๆนู่นน่ะก็เป็นเหมือนที่พักเนาะค่ะ ที่พักคนงานเนาะค่ะเนาะ สำหรับบรรยากาศมื้อนี้เนาะค่ะก็เป็นบรรยากาศที่บ่ได้มีแดดเนาะค่ะพี่น้อง เป็นบรรยากาศที่ดีเนาะค่ะ นั่งรถไฟอยู่ก็บ่ได้ร้อนเนาะค่ะพี่น้อง ลมพัดเย็นสบายเนาะค่ะเนาะ ก็สิเห็นทุกช่วงระยะทางเนาะค่ะ ก็สิมีแมคโคร มีสิบล้อ มีรถเครนเนาะค่ะ เพิ่นเริ่มเฮ็ดทาง เริ่มเฮ็ดหน้าดินขึ้นมาได้หลายแล้วเนาะค่ะ สำหรับทางรถไฟความเร็วสูงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็สิมีบางช่วงบางตอนเนาะค่ะ เพิ่นก็ยังบ่ทันได้โรยโรยหินกรวดดอกเนาะค่ะ ก็ยังสิเป็นทางลูกรังอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับทุกกำลังใจเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับทุกการติดตามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ณ ตอนนี้เฮาก็มาถึงสีคิ้วแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็สิได้ลงสีคิ้วเนาะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปต่อไปนะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งช่วงของเอ่อสูงเนินเนาะค่ะพี่น้องเนาะที่เพิ่นมีการยกทางวิ่งอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวช่วงต่อไปเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเฮาก็สิลากันด้วยตรงนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณหลายๆสำหรับทุกกำลังใจขอบคุณหลายๆสำหรับทุกการติดตามนะคะขอบคุณมากๆค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ